สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิราภรณ์ พูลสวัสดิ์นะคะ รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องเรดาร์นะคะ ความหมายของเรดาร์นะคะ เรดาร์เนี่ยย่อมาจากการตรวจจับวิทยุนะคะ และระบบช่วง โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เป็นระบบแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ในการตรวจจับตำแหน่งและระยะห่างของวัตถุจากจุดที่วางเรดาร์ มันทำงานโดยการแผ่พลังงานไปในอวกาศ และตรวจสอบเสียงสะท้อน หรือสัญญาณสะท้อนจากวัตถุ ทำงานในช่วง ยู เอช เอฟ และคลื่นของไมโครเวฟค่ะ ต่อมาฟังก์ชันพื้นฐานของเรดาร์นะคะ หนึ่ง Search หรือ Detect ในแต่ละตำแหน่งเนี่ย จะมีการส่งเพลาตั้งแต่หนึ่งเพลาขึ้นไป และข้อมูลจะถูกตรวจสอบหาเป้าหมาย จะถูกเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อตัดสินใจในการตรวจจับหาสัญญาณของแต่ละช่วง จากนั้นเสาอากาศก็จะถูกส่งไปยังตำแหน่งลำแสงของลำแสงถัดไปค่ะ สอง Track เมื่อการตรวจพบเป้าหมายในปริมาณการค้นหาที่กำหนด การวัดจะทำจากสถานะเป้าหมายคือตำแหน่งในมุมแอซิมัธและมุมเงย และมักจะเป็นองค์ประกอบในแนวรัศมีของความเร็ว เรดาร์จะติดตามวัดสถานะเป้าหมายตามเวลา จากนั้นจะวัดตำแหน่งของอินดิจะถูกรวมและปรับให้เรียบเพื่อประมาณการแทร็กของเป้าหมายค่ะ ต่อมาข้อ สาม Imaging นะคะ ในเรดาร์การถ่ายภาพเป็นคำทั่วไปที่อ้างถึงวิธีการต่างๆ ในการรับข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายที่ไม่ต่อเนื่องหรือฉากพื้นที่กว้าง ระบบการสร้างภาพประกอบด้วย สอง ขั้นตอน หนึ่ง พัฒนาโปรไฟล์ช่วงที่มีความละเอียดสูงของเป้าหมาย และ สอง การพัฒนาโปรไฟล์ข้ามช่วงเชิงมุมที่มีความละเอียดสูงค่ะ ต่อมา Radar Application นะคะ หนึ่ง Over the Horizon Search Radar คือเรดาร์ค้นหาเหนือขอบฟ้า ในช่วงสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาต้องการตรวจจับกิจกรรมของขีปนาวุธระยะไกล ในขณะที่แอปพลิเคชันเรดาร์จำนวนมากถูกจำกัดไว้ที่ไว้ที่ประสิทธิภาพแนวสายตา ช่วงต้องการระยะทางเป็นพันไมล์ เรดาร์ โอ ที เอช ได้รับการพัฒนาสำหรับแอปพลิเคชันนี้ เรดาร์เหล่านี้ใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์การหักเหของแสงในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ เพื่อตรวจสอบเป้าหมายในระยะไกลอย่างยิ่ง บางครั้งอาจหลายหลายพันไมล์ สอง Air Defense System ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอ เอ็น ที พี เอส เจ็ดห้า ที่ใช้โดยกองทัพสหรัฐ มีฟังก์ชันการทำงานคล้ายกับเรดาร์ค้นหาสามมิติแบบมัลติฟังก์ชัน โดยการสแกนกลไกในทางในทิศทางแอซิมัธและรับคานที่ซ้อนทับกันในระดับสูงพร้อมๆกัน ด้วยการประมวลผลแบบโมโนพัลสำหรับการคำนวณระดับความสูง สาม Ballistic Missile Defense บี เอ็ม ดี เรดาร์ เรดาร์ป้องกันขีปนาวุธระบบเรดาร์สามารถป้องสามารถตรวจจับการปรากฏการณ์ของขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม เอส ที่อยู่ห่างไปหลายพันกิโลเมตร ระบบเหล่านี้ต้องการค้นหาปริมาณเชิงมุมขนาดใหญ่ ใกล้ซีกโลก และตรวจจับติดตามเป้าหมายที่มี อาร์ ซี เอส ต่ำมาก และเคลื่อนที่เร็ว เมื่อตรวจพบขีปนาวุธที่เข้ามาจะต้องได้รับการตรวจสอบเพื่อแยกแยะจากเศษซากและการล่อจากหัวรบ ทำให้ทำได้โดยความละเอียดระดับสูง และเทคนิคประมวลผลดอปเปิลที่เหมาะสมกับเรดาร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ